สวัสดีค่ะมุงกิ้งนะคะ อยู่กับพี่กิ่งค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนนะคะกำลังจะหารถไป bangchak ค่ะ ทรมานมากเลยนะคะ มันไม่มี ตอนนี้อยู่กลางถนนนะคะ รถเต็มเลยค่ะ อยู่กลางถนนจริงๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่นค่ะดูค่ะ อายไหมคะ นู่นนะคะรถเต็มเลยค่ะ ไม่รู้เป็น
แล้วเราก็ข้ามถนนไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่เกาะกลาง
ค่ะ
รู้สึกว่าไฟแดงด้วย
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เฮ้ย ไปไหนไม่รู้
ไปอ่อนนุชค่ะ นี่
หรือจะไปอุดร
รถค่ะรถเต็ม พี่มาวิ่งอะไรตรงนี้ หนูรถจอดแล้วเราก็เจ็บมาก เราไฟเขียวนะคะ เราข้ามถนนตอนไฟเขียวอะมาเก็บมาตามเก็บศพได้แถวแยกบางนานะคะอยู่แยกบางนาค่ะ พอแล้วค่ะแบตจะหมดเหนื่อยพี่
เหนื่อยมากอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึง bangchak แล้วนะคะ พี่ขึ้น บี ที เอส ทำไมลงตรงนี้ดิ
ไปหมดอะไปทุกที่อะ
เราถึง
ไป ตอนนั้นไปทางนะ
นี่ค่ะ บี ที เอส bangchak ค่ะ อยู่กับบางละกุกกิ่งค่ะ ลงนี้พี่โหพี่พาข้ามเลิกพอดีแหละ มันโอ๊ยตายไหมเนี่ยค่ะ เรามาทำภารกิจอะไรบางอย่างค่ะไม่งั้นเราไม่เหาะมาถึงนี้หรอกค่ะถึงป่านนี้เนาะพี่กิ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราถึงหน้าโรงเรียนแล้วเราจะนี่ใหม่นะ เดี๋ยวแบตหมดเลยรีบดักหน้าโรงเรียนตอนนี้นะคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะแต่ว่าไม่เคยเหนื่อยแบบแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้วอุ้ยอายคนมอง
สถานการณ์ไม่
อุ้ยพี่ต้องข้ามสงสัยอ่ะนะคะคงเขาจะรู้ว่าเราถือกล้องอยู่ตอนนี้อุ้ยเฮ้ยเท่อะพี่จะกรีดทำไมล่ะ
หม่ำมีหนวดด้วย
ไปต่อยมาดิ พี่กิ่งโดนหม่ำแซวค่ะหม่ำเดินสวนหม่ำมองหน้านึกว่าสวยค่ะไม่ได้หม่ำบอกว่ามีหนวดด้วย พี่อย่าไปมีเรื่องกับเขาถึงแล้วนะคะ แค่นี้แหละ ค่ะ ตอนนี้กลับมาที่เทพารักษ์แล้วนะคะ เราอยู่กันเหมือนเดิมค่ะ กิ้งกับพี่กิ่งนะคะ อยู่ที่ไมอามี่นะจ๊ะ แล้วก็พวกพี่ๆอีกสามสี่ชีวิตเดินนำหน้าเข้าไปแล้วค่ะ
ฮะ
ค่ะ คือเราชุดเดียวไปได้ทุกที่
เฮ้ยหลายที่เลยแหละวันหนึ่งอ่ะ
นี่ค่ะ